สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็สิได้พาทุกคน มาติดตามมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะกับปู่40เนาะว่าปู่สิฟันเน้นให้เฮาเป็นตัวใดเนาะ สิมีตัวเลขแนวทางเป็นตัวใดเฮากะมาเบิ่งมาติดตามเนาะว่าสิเด็ด ว่าปู่สิมีตัวเด็ดตัวดังตัวดีให้เฮาเป็นตัวใดเนาะเฮาก็มาตามเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากะไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่นำกันเลยเนาะ กราบนมัสการปู่
ครับพา FC ครับมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดเด้อปู่บาน
โค้งสุดท้าย
ครับ
เน้นท้ายสุด
แม่นโค้งสุดท้ายเน้นท้ายสุด
บ่ท่านวงบ่ปู่
บ่วง
เอา
บ่วงแต่ว่าสิเน้นให้เลยแม่นบ่ครับ
สิบ่วงเลยบ่ปู่
ฟังเอาเลย
ครับผม
อ๋ออยู่ไสล่ะ
<laughs> บนมีแค่สองคู่
อืม
เฮาบ่วงแต่ว่าเฮาเน้น
ครับ
ตรงๆ
บ่วงแต่เน้นเนาะปู่เนาะ
แม่นเน้นตรงๆ
ตรงๆ
บนมีสองคู่แขนๆครับผม
แม่น
68กับ98นี่เนาะปู่เนาะ
แม่นบน
บน
สถิติของสูตรนี้บ่หลาย
จักงวดละปู่นี่เดินดีมา
เป็นงวดที่เป็น มันเดินมา28งวด
28งวด ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
แม่นงวดนี้เป็นงวดที่
ครับ
อันนี้เป็นงวดที่ 29 แล้วเนาะ
29 ตรงๆเลยเด้
ตรงๆไม่ต้องกลับ
แม่นบนตรงๆส่วนล่าง ถ้าเฮาสิเอา ถ้าเอา สถิติงวดที่33มันจะมีอยู่6คู่ที่เฮาแต้มไว้
ครับ
อืม
6คู่ เด่นที่1
เด่น
เด่นหนึ่ง
มัน
หนึ่งเนาะ
แมนเด่นที่1มานี่ถ้าเฮาเอาสถิติ29งวดที่29นี่
ครับ
แม่น
มันจะมาเด่นอยู่2คู่
ก็คือ
เด่นสองคู่
ที่เฮาเฮ็ดไว้แต่ที่แรกแล้ว
23กับ 53 แม่นบ่ปู่
แม่น นี่คือเน้นสุดๆเฮาเน้น
อืม
โอ
6คู่
้
ตรงๆนี่ตรงๆทุกคู่ แต่ว่าเฮาเน้นสุดๆคือตัวจังซี่
เน้นสุดๆคือ23กับ53เนาะปู่เนาะ
ครับ
แม่น
ตัวที่ขีดเด้ปู่บาดนี่
ตัวที่ขีดนี่
ครับ
คือสุดเต็มมัน
สูตรเต็มเด้อค้รับ
โอ คือสุดเต็มเนาะ
ซื้อได้บ่ครับปู่
เต็มอยากซื้อก็ซื้อได้
ซื้อได้คือเก่าเนาะปู่เนาะ
ซื้อได้คือเก่า
แม่นซื้อได้คือเก่าเลือกซื้อถ้าบ่มักตัว
เอาครับ
อืม
เน้นให้ก็เลือกเอาใหม่
ครับผม
โดย
นี่ล่ะ เพราะว่าในตำแหน่งนี่ งวดที่33 มันเข้ามาแล้ว
โอ้งวดที่
เขา
32งวด
โอ
ครับ
้
งวดที่แล้วเฮาเด่นที่8กับ4นะ
ครับ
งวดนี้เฮาเด่นที่ 9 3 1
ครับผม
มันเด่นสุดๆก็คือ1ตัวเดียวนะ
อืม
ความหมาย
ครับ
มาในห้องปัญญาตัวนี้หลุดแต่ว่ามันเด่นของมันอยู่เด้เด่นมาปกติของมัน
หนึ่งมานี่บ่ครับ
แม่น
อืม
ถ้าหนึ่งมามันจะมาหลักหน่วยจังซี่นะถ้าหนึ่งมา
อืมถ้าหนึ่งมามันสิมาหลักหน่วยเนาะ
มันเด่นที่หนึ่ง งวดที่แล้วมันเด่นที่8กับ9งวดฟาดกันมันเด่นที่3มันออกหา3จังซี่นะแต่ว่าเฮาไปปล่อย14 เห็นบ่
ครับ ครับผมครับ
งวด
รู้สึกว่า53นี่สิมาสู่งวดเนาะปู่เนาะสูตรนี้เนาะ
งวดมันออก53 53ก็มีแต่ว่าเฮาบ่เอา
ครับ
เฮามาเน้น14เด้
โอ้เนาะ
เฮาเลยบ่เอา53 35เด้
แม่นเราบ่เอา53เราเอา 14
เฮามาเลือกเอา 14ตัวเดียวนะ
ครับ
วงกลมที่14มันไม่ได้ออก53 มัน
แม่น
งวดที่แล้วขึ้นก็มี14 94เฮาเด่น4กับ8เนาะ
ครับ ครับ
โดย
มานี่เฮาเพิ่นมาเน้น94เด้
ครับ
94 04 14เฮาบ่เอามันเฮ็ดให้คนเสียเงินแล้วนะ
แม่น <laughs>
<laughs>
มันบ่ออกมันเปิดบ่ออก
มาออกต่อท้ายเนาะปู่เนาะ
14 94เป็นขึ้นบนซะจังซี่นะ
อืม
งวดที่แล้วมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ตัวที่เฮาแต้มจังซี่
ครับ เอาเบิ่งแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้อง FC คุณพ่อคุณ
มันยังบ่ทันได้หลุดเด้ตัวที่แต้ม
โอ้ตัว
32 งวด
แม่
ที่แต้มนี่ยังบ่เคยได้หลุดบ่ปู่
แม่นงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเฮาเลือกเอา94 เฮาบ่เอา 91เอา14
อ่า
บ่เป็นหยังเอาวางข้างใต้ก็ได้
นะ
อืม
เฮาเรียกเอา04แซะแทน14นะ
เออ
ครับ
เลือกเอา04แทน14เนาะ
แม่นเฮาเอา04 94 08 98นะ
ครับ
แม่น
งวดที่แล้ว เฮาเพิ่นมักเลข8 <laughs> เลยวงกลมที่0898นะแต่ว่า 94 94 04เฮาเป็นมันก็เน้นๆสำคัญกันล่ะ
อืม
ครับ
ก็หลุดหลายสำนักอยู่เนาะงวดที่ออก94เนาะเพราะว่า
ปู่อั่น
มันหนีขึ้นบนซะนะ
แม่น
บนเด้ครับบัดนี้คือมีแค่สองคู่เลยบ่มีตัวกันตัวชุดเต็มเลยบ่ปู่
จอเน้นเลย จอเน้นเอาเลย
จอเน้นเลยแม่นบ่ครับ
ฟันเน้นเลยอันนี้
แม่น ที่แน่ๆสถิติมันเดิน งวดที่29นะ
ครับ
ในสูตรของมันนี่ เฮาจอเน้นออกมาเลยนะ
อืม
ครับ
จอเอา8หลักหน่วย6 กับ9 หลัก10จังซี่นะ
แปดหลักหน่วย ครับ
โอ้8หลักหน่วย6กับ9หลัก10เนาะปู่
แม่นปกติมันสิมี8กับ9หลักหน่วย6กับ 9หลัก10นะ
อืม
ครับ
มันจะมี69 69จังซี่นะ99จังซี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
แต่ว่าเฮาเอา69บ่เอา99บ่เอาเพราะว่าเฮาดับตัวนี้เด้ เฮาดับอัน9ดับหน่วยเด้
โอ้
มันจะมีอยู่4คู่
ครับ
บน มันจะมี69 68 69มันก็มี98 99จังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะเฮาเลยบ่เอา
โดย
ตัวเก้าอยู่หลักหน่วยเฮาบ่เอานี่ มันสิมี4คู่มันเลยเหลืออยู่2คู่
เอาปู่เจาะให้เน้นๆเลยเด้อครับสำหรับบนเด้อ
คันเฮาสิเอา คันเฮาบ่มั่นใจในตัวนี้ มันดับงวดที่104นะ
โอ้ มันดับเก้านี่ดับงวดที่104เนาะปู่เนาะ
แม่น งวดก่อนเฮาดับ8หลัก10 บนล่าง
ครับ
งวดนี้เฮา9ดับหน่วยบนล่างนะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
7ดับ10บนนะ3ดับ10ล่างจังซี่นะ
ครับ
โอ้
ทุกตัวนี้ งวดที่104เฮาก็เลยยก69 99ออก
ครับ
ยกออกซะล่ะ <laughs> มันมีแค่4ตัวนะหั่นล่ะความหมายของมัน
<laughs> อืม
อืม
มันเฮาเลย
ยก
ยกออก
คัดเน้นเอาเลยนะ
ยกออกออกใส่หลายที่ปู่
<laughs> มันจะมี8กับ9หลักหน่วย6กับ9หลัก10นะ
ครับ
8กับ9เฮาเล่นดับ9หลักหน่วยมันเลยเหลือแต่8ตัวเดียวเห็นบ่
อืม
ครับ
นี่มัน
ก็เลยได้มา 6898เนาะ
งวดที่ 29นะ
งวดที่29
แม่น
ตรงๆไม่ต้องกลับ
เดินดีดี
อืม
สูตรนี้เดินดีไหมเนาะปู่
เดินดี
เอาครับ
งวดนี้อาจจะเดินต่อก็ได้
ครับ
บ่อาจแล้วมันสิเดินต่ออยู่
มันบ่อาจดอกเนาะปู่เนาะมันสิเดินต่ออยู่เนาะ
<laughs> แม่น นี่ล่ะมันจะเป็นงวดที่29บ่นะครับผม
อ้าว เราต้องลุ้นกันเนาะว่ามันสิเป็นบ่งวดที่29เนาะ
แม่น เมื่อวันที่16 4 โมงแลงรู้จักเลย
แม่นวันที่ <laughs> แม่น
ครับ
<laughs> เวลานั้นจะเป็นตัวพิสูจน์
เอาแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเด้อ FC ทุกคน
เอาครับ นี่ก็เป็นตัวเลขครับผมแนวทางประจำงวดเด้อครับ วันที่ 16 สิงหาคม 65 ของปู่40เฮาครับบ่าวกุ้งกับบ้าตามให้ FC ทั้งช่องเป็นที่เรียบร้อยครับผม สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณปู่เด้อครับที่ เป็นแนวทางให้ FC ทั้งช่องครับ
เดินฮอน
สาธุครับ
สาธุปู่ เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดกับปู่40แล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่เนาะ ก็เดินดีมาตลอดเดินดีทุกงวดเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเฮาจึงบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆดังๆเนาะจากทางช่องสาวลาวพารวยสิเอามาฝากมาต้อน FC ทุกคนเนาะ ถ้าเฮามักเฮาก็จึงตามเนาะถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง สุดท้ายนี้เฮาก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะ ขอให้ FC ทุกคนเนาะสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี